จะเลื่อนพ่อสบายดีพอไม่ออกเมื่อทุกคนมาในคลิปนี้จะได้พาทุกคนมาเบ่งการปลูกกระโลอยู่ที่วัดนาโบโสีพัฒนารามอันนี้แม่นอยู่ที่เมืองตะแขกแข่งขมวนการปลูกกระโลในครั้งนี้ก็แมนมีบรรดา,า,าศรัทธาญยติโยมได้ร่ายคนได้ห่วมกันโมทนาตามกําลังศรัทธาขอไผ่ของเราต้องขอขอบใจนําทุกๆุกคนที่ได้ห่วมกันโมทนาบางท่านที่อยู่ไกลก็ะแมนได้ห่วมโมทนาผ่านทางบัญชรีวัด บางท่านที่อยู่ไกลก็แม่นได้ลงมามุทนาปัจจัยเงินสดด้วยตัวคนตนเองลายซื่อของเจ้าภาพที่ได้โฮมมทนานแมนทางวัดนบูได้อัปเดตและก็ได้โฟต์ลงอยู่ทาง Facebook ในเ็นละมือที่ผ่านมากาโลแกตหนตัว1นึ่งแสนกีบางท่านก็ได้มทนา1แก๊ส2แก๊ส4แก๊ส5แก๊ส3แก๊สตามกำลังศรัทธา สำหรับปัจจัยทุกท่านได้ห่วมกันโมทนานันแมนทางวัดนาโบเฮาได้สมทบท้นซื้อกะโลซื้อปูนซื้อแห่ทร ส่วนขามือแห่งงานในสร้างนั่นแหละแม่นบไรเสียไหลเป็นจัวคูบาวัดนบโบเฮาเป็นคนปูเองเพราะว่าวัดนบโบก็เป็นวัดใหญ่แล้วก็มีคูบาหลายมีไอจัวหลายหลังจากเลือกเฮียนในตอนแรงแต่ละมือก็แม่นพรมเพียงแห่งหน้าสามัคีกันเฮ็ดเวียงบางองค์กระยูไฟปูกะโลบางองค์ก็อยูไฟผสมปูน และกลารไลๆอ,องค์มดคุบา่ามดไอจัววัดนโาโบเฮาห่วมกันเฮ็ดเวียดอันนี้ที่ทุกคนเห็นคือสีมืดมืดนี่แม่นเลิกเฮียนตอนแรงตอนเวลาห้าโมงแรงหลังจากที่ใบพระแรงแล้วก็แม่นเริ่มเฮ็ดเวียกไปเลยจนไปหอดกลางคืนมือที่หนึ่งก็หอดเก้าโมงมือที่สองก็แม่นหอดเวลาเก้าโมงป่ายก็แม่นสาเร็จ เพราะว่าต้องเฮ็ดกลางคืน,นเพราะว่าวัดนบเลยเปลี่ยนวัดใหญ่ในตอนกลาเว่นแม่จะได้มีศรัทธามาเฮ็ดบุญหลายแม่นอาศัยตอนกลางคืน ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี่ละแม่เป็นมือที่หนึ่งของการปูกะโลมาในมือที่สองละแม่มีศรัทธานำปานะได้มาถวายให้ไอจัวคู่บาวัดนาโบเฮาปูกะโลนั่นก็คือศรัทธาแม่หายมีแม่ไอแม่อรลพินและก็แม่วิรวงได้ห่วมกันเป็นเจ้าศรัทธานำปานะนั่นก็คือมีน้ำซามักนาวและก็น้ำกาแฟและกะน้ำแข็งอยู่ทางข้างนั้น คือที่ได้ว้าไปอันนี้แม่นเป็นมือที่สองของการปลูกโลมือที่สองในแหล่แม่นปลูอยู่ทางข้างข,างขวาของสิมวัดนับูเพีคือกับทุกคนเห็นอยู่ตอนหนาเลยแม่นไอจัวคุบาวัดนบูเฮาหลายเฮดเวียดก็กคือวัดนบูเฮาในแม่นเป็นวัดอยู่ใจกลางตัวเมืองตะแคดได้เป็นวัดที่มีรงเรียนศึกษาสงแล้วก็มีนักเรียนนักศึกษาหลายมีไอจัวคุบาหลายได้สามาัคคีกันปูกโลในครั้งนี้ สำหรับการปลูกกระโลอยู่ที่วัดนบูเฮาในครั้งนี้กะ mm hmm. บรดาแมนมีแต่บรรดาครูบาไอจัววัดนบูเฮาเป็นคนปลูกเองกัยังมีครูอาจารย์จากโรงเรียนศึกษาส่งหลังจากเลือกเฮียนเลิกการในตอดแรงนการเพิ่นได้มาผสมปูนซรอยบางอาจารย์กระแมนได้ลงมือปลูกกระโลซอยกะขอขอบใจได้บุญหม,มทุกคนอกตนยัโยมทุกคนที่ได้เห็นคลิปในกะู้ไดทีโมทนา หรือบุไดโมทนาก็เห็นคลิปนี้กาพิมพ์สาธุกาเขาให้ได้บุญนําเดี่ยวเมื่อทุกคน การปูกระโลนี่นะแม่ได้ซืบต่อมาจากการเทพื้นใจกลางเส้นทางของวัดนาโบนี้หลังจากที่เทเส้นทางใจกลางแต่ประตูคงตาเวโตกหาประตูคงตาเวออกแล้วทางพระอาจารย์เพิ่งก็เลยได้เสริมความงามและก็เลยได้ปูกระโลติดทางข้างซ้ายข้างขวาของท่านระวังหอแจกกับสิ่ง การผูกระโลอ้อมพุทธสิม,มาอยู่ที่วัดนบ,บูนีก็แมนได้สําเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นต้องขออนุโมทนาสาธุบุญน,นําทุกๆุกคนเดอ้อที่ได้ห่วงกันโมทนาและการผู้ใดได้เห็นคลิปนีก็แมนขอฝากกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ได้บุญน,นําเดี่ยวเมื่อทุกคนคลิปหน้าวัดนบ,บูเฮาได้มีการสร้างอย่างพัฒนาอย่างเดี๋ยวสิอัพคลิปให้ทุกคนได้ห่วงกันโมทนาอีกก็ให้ทุกคนได้บุญหลายเมื่อทุกคนเดอ้อ